จังหวัดร้อยเอ็ด จัดกิจกรรมวันต่อต้านยาเสพติดโลก 2568 รวมพลังเดินรณรงค์สร้างสังคมปลอดยาเสพติด วันที่ 25 มิถุนายน 2568 ที่ลานสาเกตนคร สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ร้อยเอ็ด อำเภอเมืองร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด นายชัชวาล เบญจสิริวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เปิดกิจกรรมวันต่อต้านยาเสพติดโลก 2568 ภายใต้แนวคิด สร้างพลังไทยหยุดภัยยาเสพติด รวมพลังทุกภาคส่วน รณรงค์สู่สังคมปลอดภัย โดยมีนายพิชยาตุลซอง รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและประชาชนเข้าร่วม ในปีนี้จังหวัดร้อยเอ็ดได้จัดกิจกรรมเดินรณรงค์ต้านยาเสพติด จากลานสาเกตนคร ไปยังที่ว่าการอำเภอเมืองร้อยเอ็ด พร้อมจัดนิทรรศการให้ความรู้เกี่ยวกับโทษและพิษภัยของยาเสพติด โดยมีการร่วมมือจากหน่วยราชการ และเครือข่ายภาคประชาชนทั่วทั้งจังหวัด นอกจากนี้ยังมีการจำหน่ายสินค้าจากผู้ผ่านการบำบัดที่กลับตัวเป็นคนดีของสังคม อีกหนึ่งกิจกรรมสำคัญคือ การทอดผ้าป่าต้านยาเสพติด ซึ่งเป็นการผนึกพลังของชุมชนในทุกหมู่บ้าน ภายใต้แนวคิด รั้วล้อมรักสู้ภัยยาเสพติด ตามยุทธศาสตร์ร้อยเอ็ดโมเดล ที่เน้นการดำเนินงานเชิงรุกผ่าน ปฏิบัติการ 3 ป ป้อง ปราบ ปลอบ โดยมีการระดมทุนจาก 201 หมู่บ้าน ในพื้นที่อำเภอเมืองร้อยเอ็ด ซึ่งได้จัดทำต้นผ้าป่าหมู่บ้านละ 1 ต้น รวมถึงหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดินอีก 26 หมู่บ้าน และหมู่บ้านที่มีบทบาทในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดอีก 175 หมู่บ้าน โดยสามารถระดมทุนเบื้องต้นได้กว่า 195,328 บาท เพื่อนำไปขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาด้านสุขภาพ เช่น สุขภาพจิต อุบัติเหตุบนท้องถนน โรคไม่ติดต่อเรื้อรัง และการช่วยเหลือกลุ่มเปราะบาง ตลอดจนการจัดเสวนาเกี่ยวกับการต่อต้านยาเสพติด และการมอบเครื่องมือประกอบอาชีพ จากกองทุนแม่ของแผ่นดิน ให้แก่ผู้ผ่านการบำบัดยาเสพติด เพื่อเป็นแรงสนับสนุนในการกลับสู่สังคมอย่างมั่นคง และยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในทุกมิติอย่างเป็นรูปธรรม